สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทเส้นนี้เลยนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อยแปด เมตร แยกจากถนนเส้นหลักหมายเลข สองสองหกสาม อุดรสุวรรณคูหาเข้ามาประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้หมู่บ้าน ไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าแปลงนะครับ น้ำประปาก็ประมาณไม่เกิน สองร้อย เมตร สามารถขยายใช้ได้เลยนะครับ อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเราที่รถกระบะวิ่งลงมาก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็จะมีประมาณ สี่ วันนะครับ ส่วนทางตรงข้ามแปลงที่ดินของเราฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นสระหลวงนะครับ เป็นสระน้ำสาธารณะ มีน้ำตลอดทั้งปี ส่วนแปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้นะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่นะครับ แต่ทางเจ้าของที่ดินท่านแบ่งขาย สี่ ไร่ ขายไร่ละ หนึ่งล้านบาทนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถที่จะเข้าชมพื้นที่จริงได้ทุกวัน ส่วนราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านอีกหลายๆหมู่บ้านนะครับ ไปหมู่บ้านสามหนองก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากภูเขา จากแปลงที่ดินของเราไปที่ภูเขาก็ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ ตรงด้านหน้าของเราที่เรามองเห็นเป็นซุ้มประตูนะครับ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ เป็นโรงเรียนภูพานวิทยาคม มีนักเรียนอยู่ประมาณเป็นพันคนได้นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนเส้นทางผ่านที่ผู้คนสัญจรแต่ละวันมากมายนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านพักอยู่อาศัย หรือจะทำเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟก็ดีนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปชมภายในแปลงที่ดินกันนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ จากแปลงที่ดินของเราไปที่ตัวอำเภอกุดจับประมาณ สิบ กิโลนะครับ จังหวัดอุดรธานีก็ประมาณ สามสิบห้า กิโล จังหวัดหนองคาย แปดสิบ กิโลนะครับ กรุงเทพมหานครเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ พื้นที่ที่ขายก็จะเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้ไปแล้วก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับ อยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินของเราประมาณไม่เกิน สองร้อย เมตรนะครับ ตอนนี้พื้นที่ปลูกมันไว้ ลักษณะของพื้นดินนะครับ เป็นพื้นที่ สโลปนิดหน่อย ทางด้านล่างก็จะเป็นที่นา ดินดีน้ำดีนะครับ ถึงฤดูการทำนาก็ได้ทำนาตลอดทุกปี น้ำไม่เคยท่วมนะครับ แล้วก็ไม่เคยแล้ง ถ้าเรามองจากมุมด้านบนลงไปนะครับ ก็จะเห็นวิวสวยๆ ถ้าฤดู ทำนาก็จะ พื้นที่บริเวณแถบนี้ก็จะเขียวงามด้วยต้นข้าว และถ้าเป็นหน้าเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะเป็นทุ่งสีทองเหลืองอร่ามสวยงามมากนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ